พอนก่อนพอนก่อน
มัดบัดแล้ว
ปิดก่อนเลยก็ได้เสียง เดี๋ยวเอานี่ คลิปจากสามนาทีนะ ยอดมะกอกจ้า ผักเก็บมาเหมือดสวนพี่น้องเอ้ย ฝ้าวให้ฝ้าว ผักแว่นจ้าผักกระจก ผักกระจกผักกระจก อันนี้คือผักกระจก <laughs> ผักแว่น ผู้ใดเคยกินจ้าแซ่บแซ่บเลยนี่กินกับตำหุ่งกับลาบกับหยังก็ได้ วันนี้อาหารเราเสร็จแล้วลาบปลากับต้ม ต้มหัวปลานะจ้ะ ต้มก้าง ต้มก้าง จะมีไข่ ไข่เด้นี่เต็มท้องพี่น้อง
เอ้า กล้องกล้องบักกล้องนึงคือซ้ำนี่นึง
อืม กล้องก็ได้ แต่แซ่บ
มานั่งกินข้าวแล้วลูกเลย
ลาบปลา
ประตูก็บ่เปิด